เฮ้ย
คือสิ้นเดือนแล้วอะแก๊สก็เปิดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ แก๊สหมดพอดี
มามิจะโทรมาถามว่ามามิเคยทำให้หนูกินไหมคะ
สวัสดีครับนี่นะรายการ
แม่ถือหม้อ
พ่อถือมีด
เอาล่ะรายการนี้เนี่ยนะเป็นรายการที่เราจะได้สูตรมาจากร้านดังเพจดัง
เอ อ
วันนี้เป็นเกี่ยวกับเพจดังเพจดังมากเพจชื่อว่าเพจแดกเขามานำเสนอเมนูที่จะช่วยประทังชีวิตเราในช่วงสิ้นเดือนเหมือนจะสิ้นใจ
เพจดัง เพจดัง สิ้นเดือนจะเหมือนจะสิ้นใจใช่นี่ก็เริ่มสิ้นเดือนแล้วเมนูนี้มีชื่อว่า
เมนูข้าวคลุก12อย่าง
ข้าวคลุกกันตาย
12 อย่างที่อยู่ในเพจแดกในโพสต์นี้เนี่ยรวมๆแล้วแชร์ทั้งหมด 50,000 กว่าแชร์
โอ้โห 50,000 กว่าแชร์ทำยังไงวะ 50,000 กว่าแชร์มันเหมือนเอาแบบของเหลือในตู้เย็นหลังจากกินมา29 วันอะ
วันนี้หนูแบบเอามาแค่4 เมนู
Okay.
อันแรกเลยคือไข่ดาวไข่แดงไม่สุก
ไข่ดาวไข่แดงไม่สุกบวกซอสถั่วเหลืองนี่กี่แชร์นะ
อันนี้ 22,000
ทำคนเดียวถ่ายคนเดียวแต่ของเรา
1 2 3 4 5 10
6 7 7 คนไม่รวมตัดต่อกี่แชร์คะ15 15
บ้าเราก็พูดเศร้า
จะร้องไห้แล้ว
ว่าเราก็แชร์ได้อยู่แต่ถ้าไปเทียบกับ 50,000 นี่คือเยอะมาก 50,000 กว่าแชร์และไอ้ข้าวไข่ดาวสุกไม่สุกซอสถั่วเหลือง 22,000 แชร์เป็นไงเธอเคยได้ยินไหมลูกบอกว่าหนูทำไข่ดาวที่อร่อยที่สุดในโลกทุกครั้งที่แม่เข้าครัวลูกชมตลอดหนูทำข้าวผัดอเมริกันอร่อยมากลูก
มา ใครทำ
หนูเดี๋ยวจะวิดีโอคอลอะวิดีโอคอลมานี่เอาโทรศัพท์มา
แหม นี่เดี๋ยว นี่ตลกมากนี่ตลกมากผมทำกับข้าวใช่ไหมเช่นสปาเกตตี้
เอาโทรศัพท์มา นี่ผมนี่
หรือสเต็กหรืออะไรต่างๆแบบไม่ว่าจะครีมซอสหรือคาโบนาร่าหรืออะไรนี่ชอบไปถ่ายรูปลง IG แล้วก็แฮชแท็กว่าอะไรนี่ไหม Food by Haru Food by Haru
จริงๆแล้วเธอก็พูดไป
ว่า
เราเนี่ยอยากได้ความจริงเราต้องถามเขา
Okay.
ฮัลโหลลูก ฮัลโหลคิรินคิรินครับ
ครับ
ลูกดาดากับมิมิมีคำถามมาลูกเวลาทำข้าวผัดอเมริกันนะลูกใครเป็นคนทำมิมิหรือดาดาครับ
ดาดาครับ
อ๋อโอเค
ลูกครับหม่ามีจะถามว่าเวลาหม่ามีทำข้าวไข่ดาวอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยมากไหมครับ
มากเลยครับ
อร่อยครับแล้วระหว่างมีกับดาลูกตอนเย็นจะให้ใครทำอาหารให้กินครับ
พอๆกันเลยครับ
แล้วข้าวผัดอเมริกันใครทำนะลูก
ทั้งสองทำเหมือนกันเลยครับ
เห็นไหมลูกเป็นคนพูดไม่เคยโกหกเลยรักลูกนะครับ
นี่เขาเรียกว่าอยู่เป็น
ทำ
พี่กายคุยก็อย่างหนึ่งหนูคุยก็อีกอย่างหนึ่งไปไปมามาทำด้วยกันพอๆกันครับเอายังไงใครจะทำ
นี่ หนูทำ คิรินขอคุยกับน้องล่าหน่อยลูก
เอ้ย
ฮัลโหลลูกค้า มามีกำลังทำข้าวไข่ดาวลูกมามีจะโทรมาถามว่ามามีเคยทำให้หนูกินไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
เด็กไม่โกหกในไลฟ์วันนี้อยากกินไอ้นี่ป่ะคะลูกไอ้ข้าวผัดเมกันอะ
อยากค่ะ
แล้วใครเป็นคนทำให้ลูกคะข้าวผัดเมกัน
จ๋า
จะให้ดาทำหรือให้หม่ามีทำลูก
อะไรได้ดีกว่าค่ะ
เอาดาดาดีกว่าเนาะโอเค
ล่าค่ะแต่มามีจะเสียใจมากเลยนะคะลูก
หม่ามีทำไม่เป็น
เป็นลูก
อ๋อโอเคแล้วเมื่อวานนี้สปาเกตตี้ครีมซอสอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคได้เลยลูก
พี่กายแต่หนูเคยทำข้าวผัดเมกันให้ลูกกินจริงนะอันนี้เรื่องจริง
โอเคแต่ลูกอาจจะจำไม่ได้ไงอันนี้ไงที่ลูกบอกว่าข้าวไข่ดาวที่อร่อยมากใช่ไหม
ไม่ ลูกกินไข่ดาวสุกหรือไม่สุก
ทำไมจะไม่รู้
เขาลูกกินคนไหนบ้างกินสุก
ในล่าบางทีก็จะชอบสุกบางทีก็จะชอบดิบแต่เอเดนอ่ะชอบกินไข่ดาวไม่สุก
ไม่ใช่เอเดนกินไข่ดาวโทมาโทเอเดนชอบกินไข่ดาวสุก
วันนั้นเอเดนขอเป็นคนเดียวไข่ดาวไม่สุกครับคีรินกินสุก
กินไข่ เอเดนไม่กินไข่แดงเอเดนต้องกินสุกเพราะว่ารอบข้างมันจะได้ไม่เลอะมันไม่กินไข่แดง
เราจะเคยไก่เลยเหรอครับ
ใช่ครับลูกฮัลโหล
ใช่
อามี
เอเดนครับเอเดนบอก
เอเดนเป็นยังไงลูกดาดากับมิมีฟังอยู่นะ
เอเดนครับมามีจะถามว่าเอเดนชอบกินไข่ดาวสุกหรือไม่สุกครับ
ไข่ดาวสุกครับ
เอเดนชอบกินไข่แดงไหมครับ
ชอบกินครับ
หรอหนูชอบกินไข่แดงเหรอหนูไม่ชอบก็ได้ลูกวันนี้มามีไม่ว่า
ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าหยวนหยวนคนละครึ่งคนละครึ่งวันนี้อยากกินอะไรลูก
ยังไม่รู้อะครับ
โอเค
อ๋อโอเค
ได้คร
ให้ใคัรทำเดียวลูกวันนี้
บ ให้มีหรือด้าทำข้าวดีครับ
อันนี้ก็ได้ครับ
มามี
นี่ละเอาแต่ดาค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะลูก
อ่า
แสดงว่าเรามีลูก3คน
อืม
เราก็ถั่วเฉลี่ยแปลว่าเราเก่งเหมือนกัน
ใช่ เก่งเหมือนกันใช่
นะใส่ซอสถั่วเหลืองแค่นั้นเลย
ซอสปรุง พอแล้ว
แค่นี้จริงๆเหรอคือข้าวไข่ดาวเนี่ยนะ
น่ากินมากเลยชิมก่อน อร่อยมาก อร่อยมากอะไรวะ 22,000 แชร์อร่อยมาก ไม่ได้ล้อเล่น อร่อยมากอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
<laughs>
เออ
อร่อยมากอ่ะ
อร่อย
นี่ ทำมันเล่นไปอร่อยมาก ไม่น่าเชื่อ
มันก็คือข้าวไข่ดาวแหละแต่พอเอาไปคลุกอ่ะมันแบบมันทั่วถึงอ่ะเหมือนกะเพราคลุกอ่ะมันจะแบบถึงข้าวอ่ะ
ไม่ พอ มัน มันถึงข้าวทุกเม็ดไงเมนูต่อไปคือกากหมูพริกป่นน้ำปลา
กากหมูก็คือไปซื้อมาเลยเราไม่ได้ทอดนะไปซื้อมาที่ตลาดเลยแล้วก็พริกป่นแค่นี้เลย
พริกก็ประมาณนึงนะไม่ต้องหมดแล้วนะ พอละบีบีให้มันเข้ากันเลยเนี่ย
ชิมก่อนไหม
เพิ่มน้ำปลาเพิ่มน้ำปลา เนี่ยทำไปเล่นไปอร่อยนะข้าวกากหมูอร่อยนะ
เมนูที่3มาต่อทูน่ากระป๋องมะนาวพริกซอยน้ำปลาเธอซอยพริกก่อนเราต้องซอยพริกอันนี้มีขั้นตอนนะคะทูน่ากระป๋องค่ะ
Okay.
ใส่เข้าไปเลยมะนาวนะคะบีบไปค่ะ
พริกนะฮะ
มันก็เหมือนแบบเหมือนยำอยู่นะใส่น้ำปลานิดนึงว้า
ยำทูน่า
ก็คือพริกน้ำปลาคลุกกับข้าวแต่มีทูน่าขึ้นมานิดนึง
ใช่ ถ้าง่ายๆนะฮะเป็นร้านอาหารตามสั่งตักพริกน้ำปลามาสักถุงหนึ่ง
ใช่เลย
แล้วก็ไปซื้อทูน่ากระป๋อง
โอเค มันคืออะไรรู้ไหม มันคือทูน่าแล้วก็โรยน้ำปลาพริก
เขาใช่ไงเขาใช่ไงมัน
เมนูต่อไปนะคะเมนูสุดท้าย
กากหมูพริกซอยกะปิมะนาว
กากหมูนะ
กากหมูพอละพริกซอยใช่ไหม
มะนาวนะ กะปิ
กะปิ
ร้อนได้ยังไง
คือถ้าอยาก
คือสิ้นเดือนแล้วอะแก๊สก็เปิดไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ แก๊สหมดพอดียังไม่มีเงินซื้อแก๊สมาเนี่ยข้าวผัดเคย
ฝ้ายมันเป็นอาหารเด็กหอเลยน้องฝ้ายคะเป็นเด็กหอใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูแบบสิ้นเดือนสำหรับเด็กหอด้วยที่แบบคนแชร์กันเนี่ยรวมๆแล้ว50,000กว่าแชร์
นี่ไหม
กินอันไหนก็ได้
ให้เลือก
เอ้ย
ถ้าเอาจริงๆล่ะ
จริงๆอะมึงป้อนไปเลยป้อนไปเลยป้อนไปเลย
เอาจริงๆมา
เป็นยังไง
มันก็เหมือนน้ำพริกกะปิปลาทูอ่ะ
เหมือนเหรอ
เหมือนข้าวคลุกกะปิ
เหมือนข้าวคลุกกะปิปลาทูถ้าสมมุติอยู่หออ่ะแล้วหิวมากอ่ะจะทำเมนูนี้หรือว่าจะทำข้าวไข่ดาว
ทำอันนี้ดีกว่า
เฮ้ย
มีรสชาติกว่า
เอาเพื่อนสนิทมาชิมหน่อยสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
เพื่อนสนิท
สวัสดีค่ะชื่อดีมค่ะโอ้มันไม่สุก
อะไรไม่สุกดีมจะไม่กินของดิบเลยเขาบอกว่ากะปิมันดิบเคี้ยวเยอะๆดีม เคี้ยว
อร่อยมึงไม่เคยกินข้าวน้ำพริกกะปิปลาทู
ไม่ชอบเหรอ
อันนี้กับข้าวไข่ดาวอะไร
เอาข้าวไข่ดาว
ข้าวไข่ดาวแล้วข้าวคลุกกะปิชอบกินไหม
ไม่กินอ๋อ
อ๋อข้าวผัดเคยอย่างเงี้ยชอบไหม ชอบอ้าว
เคยไม่ใช่น้ำปลาเหรอ
เคยมันคือกะปิ
เดี๋ยวก่อน มึงอยู่ช่องกูไหมเนี่ยเราเคยทำแล้วข้าวผัดเคยอ่ะ
เออว่ะพี่โจเล่
ครบแล้วนะ4เมนูเรามาสรุปกันหน่อยหลังจากที่ให้หลายๆคนในออฟฟิศกินแล้วนะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
อันนี้เป็นอัน
ข้าวคลุกไข่ดีที่สุด
ดีที่สุดลองลงมาคือข้าวคลุกกะปิอันนี้ลองลงมาคือข้าวคลุกปลาทูน่าและอันสุดท้ายก็คือข้าวคลุกพริกป่นแล้วก็มีกากหมู
ถ้าเป็นหนูนะหนูจะเลือกกินนะกินได้เลยนะจริงๆคือข้าวไข่ดาวกับอันนี้จะอารมณ์เหมือนข้าวคลุกปลาทูอ่ะกินได้
ถ้าเป็นพี่กายนะก็คือข้าวไข่ดาวกับ นี่
ก็เป็นเมนูสิ้นเดือนนะเนาะจริงๆไม่ต้องกินตอนสิ้นเดือนก็ได้สมมุติว่าหิวดึกๆตอนคืนแล้วมันไม่รู้ว่าจะลงมา
ขี้เกียจทำแบบ
ขี้เกียจซื้อสั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าแบบขี้เกียจทำอะไรเยอะๆอ่ะ
มันก็ง่ายๆ
ก็ง่ายๆอย่างนี้นะโอเคเลยถือว่าดีมากๆเลยขอบคุณเพจแดกมากนะที่คิดค้นเมนูสุดหลายขั้นตอนแบบนี้มาให้พวกเรา
คือเห็นมันง่ายๆแบบนี้มันไม่ได้คิดง่ายนะ
โอ้คิดยากมาก
มันก็คือต้องใช้จินตนาการพอสมควรว่าอะไรในตู้เย็นเอามาทำแล้วมันจะไม่ได้อีอ่ะ
ใช
คือทั้งหมด่ทั้งมวลในนี้มันไม่ได้อีนะมันไม่ได้กินไม่ได้
กินได้หมดกินได้หมด
แต่แค่ว่าจะชอบไม่ชอบแค่นั้นแหละ
แม่ถือหม้อพ่อถือมีด EP นี้นะก็ทำแบบง่ายๆสนุกสนุกประมาณนี้จ้ะวันนี้ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่
ง่ายๆ
EP หน้าสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
แม่ถือหม้อ